แมงกะนูนแดงพี่น้อง ไปขุดมามันนี่ นี่แมงกะนูนแดง ไปไหนเคยกิน มาเด้อพี่น้องเขาอยาก <laughs> ไล่เตะกัน จีดเมนูแรงขัว แมงกะนูน ฝนตก ไปขุด อากาศดีดีฝนตกมานี่ยามแลง หนึ่งเขา ตัวนี้หมกปลา เดี๋ยวบัดมัน ไปขุดเดี๋ยวสิทายเบิ่งพี่น้องมันยำนะ มันมีเวลาไปขุดอีก รอบๆบรรยากาศยามแลง ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมง อยู่เที่ยงไห้เที่ยงหน้า ฝนตกหัวกระเซ้าพี่น้อง อากาศดีดี นี่พี่น้องสุก ขัวสุกแล้ว ขัวแมงกะนูน ซิมมันก่อน แซ่บพี่น้อง มาไปอยากมาขุดเด้อ นานี่นาแมงกะนูน ว่าฝนตกมา แมงกะนูนแดงออก ปะนี่เราสิพาไป ขุดแมงกะนูน เนาะ ออกลาป่า นี่พาไปเบิ่งควายแมงกะนูนผู้ใดบ่เคยเห็นหลายคนอาจสิเคยเห็น ขุดแมงจีโป่ง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ป่าเลยนะ ว่าเฮาสิได้บ่มัน น้องฮันด้า เอ๊ะ ไปขุดแมงกะนูนมันสิได้โตมันสิมานบ่มัน หากินพี่น้อง ป่าแมงกะนูน เดี๋ยว เลาะเบิ่ง คนมาขุดลายเนาะ สิได้บ่บุ นี่พี่น้องเคยเห็นมัน นี่ มันสิอยู่ในเงาไม้สีนี่หูมัน มันแมงกะนูน เดี๋ยวเราสิขุดเนาะว่าสิมันติดอยู่บ่ นี่ สองตัวพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง เห็นปะล่ะ นี่ตัวหนึ่งตัวน้อย มันกระโดนน้อยมันกระโดนแดง เนาะมันซ้อนกันมันกระโดนมันน้อย กระโดนแดง อ่ะตัวนั้น
มาเถอะ
ไป หาต่ออีกพี่น้อง สิอยู่น้ำเงาไม้ เงาไม้น้อย ยามนี้มันแหละมันไข่แหละ หาเบิ่งอยู่น้ำเงาไม้แต่มันมีเงาไม้เขาก็ย่างไปส่องเบิ่งกันมันเห็น กันมันมีมันก็จะเป็นหูนี่พี่น้อง เห็นไหมนี่ พอไอ้เลย นี่หูหนึ่ง นี่หูมัน ยาวสิขุดนะ เอาเห็นเงาไม้เขาก็ย่างเบิ่งนั่งเงาไม้เบิ่ง ถ้ามีหูก็แสดงว่ามันมีเลยพี่น้อง มันขวด ลงเงาไม้เอง
เบิ้งมันเบิ้ง มาแน่มันเบิ้งหาว่า
อืม
มา มา มันจุกเบิ้ง
เดี๋ยวเบิ่งมันบ่ทันถึง เบิ่งอย่าพาเอากบ เบิ่งดูเบิ่ง คือบ่เห็นล่ะ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวเดียว หูนี่ตัวเดียว ตัวเดียวพี่น้อง อะไร ไปเราพี่น้อง มันกินใบไม้แล้วกลางคืนมันก็ ลงลงลงเงาไม้พี่น้องมันเป็นดุดกลางคืนมันขึ้นมากินใบไม้ใบตอง ใบไม้อ่อนมันป่ง ยังเว้นมันก็เห็ดควาย หมุนลง นี่ พอ เบิ่งนี่พี่น้อง นี่ งูมัน มันสิอยู่ในเงาไม้ นะ นี่เบิ่งมันคือกกกับมีทั้งกกผม ถ้าปลามีปลาหลายมีสิทธิ์ได้หลาย เพราะว่ามันมีกกไม้น้อยหลาย มันมีเงาไม้หลาย มันก็สิลงอยู่ในเงาไม้
นี่นี่ วะ
หึ บ่แม่นคันมีมันก็เป็นรูลง นี่เรามาพ้อเพิ่นเพิ่น สิมีตัวบ่ เดี๋ยวขุดให้เบิ่งเด้อเนาะ มุดเต็มเลยมุดนะ นี่นะตัวมัน ตัวเดียว ไปหาต่อ บ่ได้สอนสองสอนสามคือเพิ่น มีตัวเดียว
เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่
นี่ น้องตัว
อันเดียวอันเดียว
ไปนี่มันอยู่สิละ เอาไว้ไปหาต่อ ยามนี้ก็พี่น้องมันหลายๆมันอยู่ซ่อน หูสองหูสาม ที่เขตอื่นของเพิ่นที่ว่า ป่าไม้มันอุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็หลายอยู่แต่ว่าคนมันขุดหลายพี่น้องนี่มีหูหนึ่ง นี่หูหนึ่ง เดี๋ยวขุดเบิ่งเนาะ มีตัวบ่
เขามองหาของนี่ มองบ่เห็น เห็นบ่ พี่น้อง เด็
แต่ดินอ่อนมันกะ เลิกแน่พี่น้อง ดินทราย
เด็เด็ เห็นบ่ เห็นบ่
ไป
ไป ปีตัวเอง
เดี๋ยวไปตองโปกก็บ่เห็นพี่น้องหูมัน คนก็ขุดก็เจ้า พี่น้องใบเป็นเขียวเบิ่ง อยู่ใต้มาจับตรงนี้ให้พอด้วย เดี๋ยวเบิ่งหูนี่อีกต่อ มันเปื่อย ดินบ่แกนมันก็บ่เลิก ดินมันแกนมันก็เลิกบ่เลิก ดินทรายก็อยากเลิกแน่ เริ่มแดง ต่อกัน ยัง
พอขุดก็มานอนถมไว้ ขุดมัน
เอาดูเอาเอา
มันใจบ่อี
ใช้เสียมเลย
เบิ่งเถอะละ เอา เอา คูดวัดวัดลุดไปใส่ละ คูดนี่นี่ เสียมร้อนไปแล้ว <laughs> เวียนมันมาเดี๋ยวนำหาเสียมเลย เดี๋ยวแต่ว่ายา
มันหนังมันหนอหาแบบ
ก็ต่อกับปูนใส่แล้วมัน ร้อนเสียมบ่ได้
เย็นมันอยากไป
นี่ดินทรายมันสิเลิก มันหลุดง่ายดินทราย
ข้าหักไม่มาเป็น
โอ้ ตัวเดียว
คนละสองตัวเลย
อ่ะ
เนี่ย ผัวเมีย
อ่ะ อะไร
เอามา
ป่าได้ก็จะบอกเขาก็ยังมีอยู่พี่น้อง มันยัง เห็นรอด หลายอยู่ ป่าได้คนบอกเขาก็พอมีขุดอยู่ คนก็เลาะเสมอเนาะ ว่านี่จักสิหาหยังกิน หาขุดแมงไม้แมงกอก กระนูนจิโปม
ไป เห็นยัง
อ๋อ
นี่นี่นี่
เออเนาะ เฮ้ย ครับ
มันจะเวน
อืม เดี๋ยว
เขาเห็น
เดี๋ยวบินไป มันเดี๋ยวไปให้เมื่อกว่าหูที่ได้นะ
กลับเลยพี่น้อง หาพอได้อยู่ได้กิน
ไปเมื่อลูกเมื่อ
พอได้หาคำมาขาย อันหาขายก็จะไปเบิดมือเบิดเว้น มาเอาเตียงเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งว่าได้หลายปานใด เมื่อยเลยแดดก็แดด แดดแดดเลยทุกคน พอแล้วต้นเพนพี่น้องกว่ากินเพน ได้บ่หลายบ่ได้ไปแป๊บเดียวเนาะ มันก็โดนแดง พวกขัวคิดเพลนี่แหละ ซ้ำนี่แหละพี่น้องคันมาคลิปแนวนี้กดติดตามไว้สิได้อัปเดตคลิป ใหม่ๆให้การหาอยู่หากินบ้านนอกเรา ไปก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า